สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเริ่มด้วยเรื่องของทางด้านเลนี่โยโร่นะครับแหมมาจากไหนเนี่ยบอกว่าเสียใจครับที่ปฏิเสธข้อเสนอของทางด้านเรอัลมาดริดแล้วเลือกมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด น่าจะพอจำกันได้นะครับช่วงที่ว่าเลนี่โยโร่นี่ย้ายทีมครับฤดูกาลที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องบอกว่าล้มเหลวที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยก็ว่าได้นะครับแต่แมนยูก็เตรียมที่จะมีการเสริมทัพใหม่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่แมนยูไปดึงทางด้านเลนี่โยโร่นะครับจริงๆแล้วก็มีหลายๆทีมนะครับที่ต้องการอยากจะได้ตัวเขาไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรอัลมาดริดปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็ลิเวอร์พูลครับ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเรอัลมาดริดนี่เป็นทีมที่มีโอกาสจะได้ตัวเขามากที่สุดนะครับเรอัลมาดริดเป็นทีมที่เดินเกมก่อนเสียด้วยซ้ำไปแต่สรุปสุดท้ายแล้วแมนยูไปฉกนักเตะคนนี้มาครับ ล่าสุดดิเฟนซ่าเซ็นทรัลนะครับได้ออกมาระบุว่าทางด้านโยโรนี่ คือเสียดายครับที่ไม่ได้ย้ายไปเล่นให้กับทางด้านเรอัลมาดริดถ้าไปอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาน่าที่จะประสบความสำเร็จ เรอัลมาดริดพยายามที่จะดึงนักเตะคนนี้มาจากลิวนะครับ จริงๆแล้วเขาตกลงกับลิวได้ก่อนแล้วด้วยแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ไปให้ค่าเหนื่อยกับทางด้านเลนี่โยโรสูงกว่าเรอัลมาดริดโยโรก็เลยเลือกนะครับที่จะรับค่าเหนื่อยสูงแล้วก็ย้ายมาอยู่กับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เขาบอกนะครับว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมากครับที่ไม่ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแต่ก็คาดหวังว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าจะทำผลงานได้ดีขึ้นครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาเรอัลมาดริดก็ต้องบอกนะครับว่าไม่ประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งในลาลิก้านะครับรวมถึงในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยเรอัลมาดริดก็กำลังสร้างทีมใหม่นะครับได้นักเตะ ใหม่ไปในตำแหน่งกองหลังนี่โอ้โหเซนเตอร์ดีนฮุยเซนนี่สอบผ่านจริงๆครับไปลงเล่นให้กับเรอัลมาดริด สองสาม เกมที่ผ่านมานี่ เรียกว่าใช่เลยคนนั้นอ่ะใช่เลยครับแต่ว่าเลนี่โยโรนี่ยังต้องพิสูจน์กับแมนยูอยู่ต่อไปครับ คาซิมิโร่นี่ตัดสินใจแล้วนะครับว่าเขาจะอยู่กับสโมสรต่อไปในฤดูกาลหน้าก่อนหน้านี้ก็มีการระบุนะครับว่าเขาไม่ต้องการที่อยากจะย้ายไปไหนนะครับสำหรับนักเตะมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนแล้วตอนนี้นี่คือ ได้กลับไปติดทีมชาติบราซิลอีกครั้งหนึ่งนะครับในยุคของคาร์โลอันเชลติ ก็เลยทำให้เขาตัดสินใจง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกนี่ทางด้านอัลนัสเซอร์ต้องการอยากจะได้คาซิมิโร่นะครับพร้อมที่จะประเคนค่าเหนื่อยให้ที่ที่เรียกว่าคาซิมิโร่นี่ไม่สามารถจะปฏิเสธได้แมนยูก็กล่าวว่าอ่ะอย่างน้อยก็น่าจะลดค่าใช้จ่ายได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของค่าเหนื่อยครับเพราะว่าคาซิมิโร่นี่รับค่าเหนื่อยอยู่กับทีมสูงถึงสัปดาห์ละ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ แต่ถ้ามิลเลอร์นะครับออกมาระบุชัดเจนครับว่านักเตะชาวบราซิเลียนคนนี้ครับตัดสินใจที่จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปในฤดูกาลหน้าเพราะว่าศึกฟุตบอลโลกนั่นเอง ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้กลับไปติดทีมชาติบราซิลอีกแล้วนะนะครับแต่ว่าพอคาร์โลอันเชลติมาคุมทีมชาติบราซิลคาเซมิโร่ก็ได้รับโอกาสนั้นอีกครั้งหนึ่งทีนี้ถ้าหากเขาย้ายไปเล่นในลีกของซาอุนี่เขามองว่าโอ้โหคงหมดสิทธิ์ละนะครับที่จะได้เล่นในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก การอยู่ในยุโรปหยุดต่อไปนะครับการอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปเนี่ยมันก็น่าที่จะเป็นผลดีกับตัวเขามากกว่านะครับคาร์โลอันเชลติก็น่าใช้โอกาสเขาน่าจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายละสำหรับนักเตะมิดฟิลด์วัย สามสิบสาม ปีคนนี้นะครับ ในช่วงท้ายๆฤดูกาลที่ผ่านมาผลงานของคาเซมิโร่ก็ดูโดดเด่นขึ้นมาเยอะทีเดียวนะถ้าเป็นอย่างนี้นี่ถ้าหากคาเซมิโร่ไม่ได้ย้ายออกจากทีมโอกาสที่แมนยูจะไปดึงนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์คนอื่นเข้าสู่ทีมเนี่ยก็คงจะเป็นไปด้วยความยากลำบากแล้วล่ะ ไปไปมาๆก็น่าจะใช้ชุดนี้แหละนะครับนักเตะมิดฟิลด์นี่มีคาซิมิโร่นะครับเมสันเมาส์ก็บอกว่าไม่ย้ายนะนะครับบรูโน่ก็ยังอยู่ต่อนะครับคอบบี้ไมนูนี่ก็บอกว่าคุยกับรูเบนอมรินแล้วก็น่าจะได้อยู่กับสโมสรต่อไปครับแมนยูก็คงจะใช้นักเตะเหล่านี้ถึงแม้ว่าคริสเตียนเอริกเซนไม่อยู่แล้วเนี่ยตำแหน่งมันจะอาจจะหายไปนะครับแต่ดูแล้วแมนยูไม่ได้มองนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพครับ เรื่องของผู้รักษาประตูนะครับก็เป็นตำแหน่งหนึ่งที่มีการถูกพูดถึงเยอะมากๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาร์ติเนสผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่าตอนนี้นี่สื่อมองกันว่าเชลซีนะครับมีโอกาสสูงครับในการที่จะดึงผู้รักษาประตูคนนี้ไปอยู่ด้วยเดอะมิลเลอร์ก็ระบุนะครับว่าเชลซีนี่ มีความเป็นไปได้ละในการที่จะได้ตัวทางด้านมาร์ติเนสครับเพราะว่าฝั่งของแมนยูนี่ยังคงเงียบอยู่ถึงแม้ว่าแมนยูนี่อยากจะได้ผู้รักษาประตูคนนี้นะนะครับนอกเหนือจากมาร์ติเนสนี่ตอนนี้ก็มีข่าวกับทางด้านมาร์คอันเดรแทร์สไตเกนด้วยคนนั้นนี่ก็ดึงเกมกับฝั่งของบาร์เซโลนาอยู่นะครับ แมนยูถ้าจะเอาทางด้านมาร์ติเนสจะต้องปล่อยโอนาน่าออกจากทีมให้ได้ซะก่อนนะครับแต่ว่า แหมด้วยฟอร์มการเล่นของโอนาน่าแบบนี้นะครับค่าตัวของโอนาน่านี่คงไม่มีใครอ่ะนะครับที่ต้องการอยากจะได้ตัวเขาค่าเหนื่อยก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางอ่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแผนใหม่ครับก็ในเมื่อดูแล้วคงจะขายโอนาน่าไม่ได้ใช่ไหมครับงั้นปล่อยยืมตัวก็ได้นะพร้อมนะครับที่จะรับฟังข้อเสนอที่จะมีเข้ามาในรูปแบบของการยืมตัวแล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปพูดกันนะครับในเรื่องของค่าเหนื่อยครับว่าจะรับผิดชอบอะไรกันยังไง ก็มันทำอะไรไม่ได้นะนะครับเพราะว่าโอนาน่าก็ยืนกรานนะครับว่าไม่ต้องการที่อยากจะย้ายทีมแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็พยายามที่จะผลักออกจากทีมครับทางออกที่ดีที่สุดก็คืออ่ะคุณก็ยังเป็นนักเตะของแมนยูอยู่แต่ว่าไปอยู่กับทีมอื่นก่อนละกันนะไปเรียกความมั่นใจไปเรียกความเชื่อมั่นก่อนละกันแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งแม้แต่ว่ามันจะทันการหรือเปล่าสิครับเพราะว่าฝั่งของเชลซีนี่ไล่บี้มาร์ติเนสเยอะเหลือเกินครับแล้วอย่างหนึ่งฟอร์มการเล่นของโอนาน่าที่ผ่านมานี่ ขนาดแค่เรื่องของการยืมตัวนี่ยังยังเครียดเลยนะครับยังไม่รู้เลยนะครับว่าทีมไหนจะมายืมตัวเขาอะครับ ก็ติดเรื่องของทางด้านเอ็มโบโมนะครับมาจากฟาบิซิโอโรมาโนครับตอนนี้นี่ต้องอัปเดตสถานการณ์อย่างใกล้ชิดก็เอาเป็นว่าแมนยูลุยต่อนะเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดียังไงก็จะเอานักเตะของเบรนท์ฟอร์ดคนนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ โดนปฏิเสธมาแล้วนะครับถึงสองครั้งสองคราครับ อย่างไรก็ตามฟาบิซิโอโรมาโนออกมาพูดล่าสุดนะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมครับที่จะมีการยื่นข้อเสนออัพข้อเสนอให้กับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดในการที่จะดึงเอ็มโบโมเข้าสู่ทีมเอาละแมนยู ขยับราคาค่าตัวให้กับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดแล้วนะครับคือยังไงก็จะเอาให้ได้นะครับเพียงแต่ว่าแมนยูนี่จะต้องมีการพูดถึงนะครับว่าดีลดังกล่าวแล้วรวมถึงทางด้านโบนัสด้วยเนี่ยว่าจะมีการจ่ายเงินอะไรกันยังไงครับโครงสร้างจะเป็นยังไง แมนยูยังคงมีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วเอ็มโบโมยังไงก็จะย้ายมาอยู่กับพวกเขา เอ็มโบโมนี่ยังคงเหลือสัญญาอยู่กับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดอีกหนึ่งปีนะครับแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดมี option ที่จะขยายได้อีกสิบสองเดือนครับ ฤดูกาลที่ผ่านมานี่กดไปถึงยี่สิบประตูกับทำได้อีกเก้าแอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมดสี่สิบสองเกมนะครับในทุกรายการตอนนี้แมนยูไม่ได้แข่งกับใครแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แข่งกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดทีมเดียวเท่านั้น เบรนท์ฟอร์ดนี่ต้องการอยากจะได้ค่าตัวอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พยายามที่จะมีการต่อรองนะครับแล้วก็จะต้องมีการสรุปนะครับเรื่องของการจ่ายเงินด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของโครงสร้างของพวก add-on โบนัสทั้งหลายนะครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหนแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับการยื่นรอบที่สามครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการไล่ซื้อทางด้านไบรอันเอ็มโบโมครับ หลายคนก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะแมนยูนี่จะหาเงินมาซื้อทางด้านไบรอันเอ็มโบโมได้หรือเปล่านะครับเดวิดออสตินนี่ก็ยัง confirm นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีนะครับมีเงินในการที่จะซื้อทางด้านเอ็มโบโมครับแต่ว่าหลังจากนั้นนี่ก็คอยมาว่ากันละตัวใครตัวมันละนะครับคือเอาคุณย่ากับเอ็มโบโมสองคนนี้ซะก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นคือถ้าหากขายนักเตะออกจากทีมไปได้ก็ก็ถึงจะสามารถจะไปซื้อนักเตะที่เหลือได้นะครับจากนี้เออเอานะอนาคตค่อยมาว่ากันตอนนี้นี่เช็คบิลเอ็มโบโมให้มันได้ซะก่อนเถอะครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ